สวัสดีทุกท่าน อ่ะ มามามาตื่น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  อ่า โอ้ กระเบื้องสวยเฮ้ย ไปคลุกคลุกเคล้าปูน ไปส่องดูยายมอนก่อน นอนต่ออีกหรือเปล่า โอ้ นอนอยู่เนาะ โอ้ นอนดีขนาดเลยเนาะ <laughs> คักจะบ่ยายมอน นอนดีอยู่เนาะ โอ้ พี่น้องเอ้ยเฮือนหลังใหม่คือบ่เปิดพัดลมนะ มันบ่ฮ้อนบ่ เอ้าฮ้อนอยู่แต่บ่เปิด ยันเปลืองไฟบ่ อืม นี่นะยายมอน นอนบ้านใหม่ ล็อกอย่างดี เปิดเข้าไม่ได้ เออ จบข่าวเลยเรา ถ้าเป็นลมอยู่ในนั้นต้องได้รื้อบ้านอย่างเดียวแล้วเด็ <laughs> อืม นอนคักขนาดเลยพี่น้องเอ้ย ลมเข้าบานสไลด์อย่างเดียว <laughs> อืม ลมเข้าบานสไลด์เพราะหน้าต่างก็ปิด ยานเฮาซ่องพี่น้องเอ้ย อืม ไปกินกาแฟ เดี๋ยวเอาปูนเอาน้ำใส่ปูนคลุกเคล้าคลุกเคล้าใหม่ เดี๋ยวหมดปูนนี่ก็พอวันนี้ โอ้มันจะหมดหรือเปล่านี่ ถ้าหมดปูนนี่น่าจะเกือบเสร็จพอดีแล้วมั้งนี่ เออ เข้าไปเปิดประตูก่อน เออเปิดประตูได้พอดีเลย พี่น้องเอ้ย
ไม่อะไรพูดอะไรอ่ะ ตั้งไม่เคยคิดนะ
โอ้สี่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  เดี๋ยวให้ทีมงานจิบกาแฟก่อนเบาๆก่อน แล้วค่อยมา คลุก นะคลุกปูน นี่เอาใน เอาในถังนี่เทไปด้วย
เออเราจะบื้นบ้างนะ รู้ขึ้นมา
อ่าไปให้คลนคลน ให้เข้ากัน อ่า เดี๋ยวจะมอนนอนบ้านหลังใหม่ปิดประตูหน้าต่างเรียบร้อย กันหมาน้อยเข้าไปกวน เดี๋ยวอีกหน่อยก็ปิดผ้าม่านรูดปึ๊ดมืดเลยบัดนี้นอนแบบปานกลางคืนเลยบัดนี้ เออ สมมตินะ ถ้ามีผ้าม่านนะรูดปิดผ้าม่านนี่มืดเลยเด้เฮือน ปานนอนกลางคืนเลยเลยบัดนี้ อยากนอนกลางเว้นก็นอนได้อยู่นี่ อ่า เริ่มแข็งแล้วพี่น้องเอ้ย เออสันขุดดินบัดนี้ อืมเอาขุดออกไปให้หมด เออ เดี๋ยวมันแข็ง ออกมาคลุกๆก่อน
แน่ตะเวนโรเนี่ยได้เป็นเล็กตอนเดินกระเตาบุญ เนี่ยเล็ก เน่เนื้อโร ทำไมเด็กงวดแต่ไหนล่ะ อ่าบอกอีบุญมีเด็ก เออลงลงลงมีซาดนะเด็กเออเนาะซาดเหรอ มีปัญญาสั่งโลก ที่ได้ดูดิที่ทางวันเลาะเรียนเงินบื้อนะ
เมื่อยแล้วบ่
อันนั้นนี่เจ๊เจ๊เจ๊อกนัวมาเลยเบื้อละ
โอเค ตักใส่คุ อืม